Sleep, little girl, 'cause when you wake, it's gonna be a different world. So close your eyes and say goodbye.
กลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการสัตว์เอ๋ย Oh my pet ของเรากันแล้วค่ะ แล้วก็วันนี้เราก็ยังมีอะไรดีๆ เด็ดๆ มาฝากกันเหมือนเดิม
โอ้โห เขารออยู่แล้วแหละ
รออยู่แล้ว เราเราได้เชิญปะ
<laughs> เขาเขามาเอง <laughs> ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่เขาต้องมาสิเราต้องเจอเขาเป็นประจำอยู่แล้วนะครับผมมีเรื่องราวดีๆ
แกล้งเล่นนะ อืม
แล้วก็มีเขาเรียกว่าสาระบ้างไม่สาระบ้างแต่ว่าแน่นอนว่าคุณผู้ชมดูแล้วยิ้มสบายใจแน่นอนนะฮะ
อีฟก็ยิ้มนะอีฟก็ชอบจริงๆอีฟชอบช่วงนี้นะ
อืมเจอเขาเลยดีกว่านะครับสวัสดีครับคุณแม็กคร
ค่ะ
สวัสดีครับคุณ
สวัสดีค่
ับ
จ๊อบสวัสดีครับน้องอีสวัสดีครับคุณผู้
ะ
อ่า
ชมสวัสดีครับนะ
วันนี้สาระเยอะไหม
มีอะไรมาฝาก
วันนี้เหรอเอ้ยวันนี้เราจะแบบเรา
เฮ้ยมี
ทวงเลยทวงเลย
จะเปลี่ยนเราจะเปลี่ยนรายการจากสัตว์เอ๋ย Oh my pet เป็นภาษาไทย
เออ
บายยายเมยอะไรอย่างเงี้ย
วันละคำ
อูไปยายเมย
<laughs>
คุณก็คือยายเมยใช่ไหม
อะไรอย่างงี้เหรอ
ผมปัดออกแล้วไม่ใช่ผมละ
กลายร่างมาสิ่งใครมาหรือเปล่า
เห็นช่วงนี้ละครกำลังฮิต
อ่าวันนี้เป็นภาษาไทยเหรอ
ใช่แล้ว
เอ้า
อ๋อโอเคโอเค
ไปดูอยากดู
ใช่ไหมเปลี่ยนภาษาเปลี่ยนรายการแต่ว่า
เออเออ
ได้
มันก็ยังคงยึดติดกับเรื่องของสัตว์สัตว์อยู่นะ
โอเค
เป็นเพื่อนคู่หูคู่ใจเราอยู่เรา
เออได้ได้ได้
ใช่แล้วก็วันนี้เราคุยเรื่องของแมวโคราชใช่ป่ะ
คุยเรื่องนี้อยู่
เดี๋ยวยายเมยใคร
เอ้าละครไม่ใช่เหรอไม่ดูละครเหรอ
เฮ้ย ผีเมยอ่ะ
จ๊อบไม่ดูละครเหรอ
เขาชื่อยิมเขาชื่อเมยไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ดูละครหรอเขาเป็นเขาจะ เมยค่ะเมยค่ะ
เอาจริงเหรอ
ตอนแรกก็เมยเหมือนกัน
โอ้ยเออขอโทษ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 โทษ
เป็นเมยเมย
โอเคมาเข้าเรื่องกันดีกว่า
เอาเรื่อง
อ่า
นะครับผม
อ่ะผีออกไปละ
บอกแล้วกลางคืนมันแต่เล่นแล็กนาล็อกอะไรอยู่อย่างนี้ป่ะ
เออ แย่จังเลยอ่ะ
เขาคุยอะไรกันเนี่ยสองคนนี้
เขายังเล่นกันอยู่หรือเปล่าแล็กนาล็อกอะ
โอ้
เขายังเล่นกันอยู่ไหม <laughs> อ่าวันนี้ผม
เอาเหอะไม่อยากพูดต่อแล้ว
อ่ะ
ก็จะมาพูดเรื่องสุภาษิตที่เกี่ยวข้องกับแมว
โอเคครับ
น่ะ
อืม
อ่าใช่ไหม
นี่รวบรวมมาเลย
เออมีสาระมีสาระดี
รวบรวมมานะครับ
โอเค
ไปดูอันแรกกันเลยดีกว่านะครับ
โอเคครับ
สุภาษิตอันแรกเนี่ยเขาเรียกเขามีคำว่าที่เท่าแมวดิ้นตาย
อ่า
อ
อ่าคุณ
เออส
๋อ
คุณมา
รุปมันเท่าไหนอะที่
มี
อ่
เท่าแมวดิ้นตา
มีมีมี
า
ย
อ้าว
เคยได้ยินไหมเคยได้ยินไหม
อ๋อเหรอมีมีเคยได้ยิน
ที่เท่าแมวดิ้นตาย
มันกว้างมันหรือมันแคบ มันคือแคบใช่ไหม
มันมีที่มา
อ่าคุณล่ะฟังดูจากเขา
อ่า ที่มาเนี่ยมันมาจากวรรณคดีนิทานพื้นบ้านเรื่องศรีธนญชัย
เออใช่ใช่ใช่
ค่ะ
คุณคุณคุณไหมเคย
อ่ะ
โอ้ยเด็กๆเคยเรียน
เคยดูไหม
ที่เขา
เด็กๆเคย
อ่า
จะฉลาดฉลาดนะ
เรียน
ใช่ศรีธนญชัยเขาเป็นคนที่ฉลาดแบบ
เออ ครับ
ออกออกแกมโกงนิดๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออใช่ไหมซึ่งศรีธนญชัยเนี่ยมันอยู่ตอนหนึ่งที่แบบว่าศรีธนญชัยเนี่ยไปคุยกับพระเจ้าแผ่นดิน
ค่ะ
อืม
แล้วบอกว่าศรีธนญชัยเนี่ยอยากจะได้ที่ดิน
อ่า
อืม
เออขอไม่เยอะหรอกขอที่เท่าแมวดิ้นตายเท่านั้นแหละ
อ๋อ
อ่า
ก็คือเหมือนขอแคบๆก็พอไม่กว้าง
ออกมา อ่า
อ๋ออย่าง
มาก
ใช่
นี้นี่เอง
ซึ่งแบบ อ่าตัวพระเจ้าพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยนะครับก็คิดว่าอ๋อที่เท่าแมวดิ้นตายอ๋อ
ยกให้ไปเลย
นิดเดียวเอง
เล็ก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 ใช่ไหม
จัดไป
แมวก็ตัวเล็กๆนะ
เออแมวก็ตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย ก็พระเจ้าพระเจ้าแผ่นดินก็เลยโอเค say yes ตกลงได้แล้วเรา
โอเคแย่ อ่า
อนุมัติ
จัดจัดให้จัดให้นะครับ
โอเค
แล้วศรีธนญชัยเขาก็เลยแบบว่าไปเอาแมวเนี่ยมันเริ่มไปผูกคอแมวไว้
เอ้ย
ผูกคอแมว
ออกแนวทารุณนะแต่เป็นประวัติศาสตร์
อ่าเริ่ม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 เศร้าแล้วเริ่มเศร้าแล้ว
จ้ะ
ค่ะ
ก็ให้แล้วก็แล้วก็ผูกเชือกไว้
ครับ
แล้วก็ตีตีแมวให้มันดิ้นอย่างนั้นน่ะ
อ๋อ
จนกว่าจนกว่ามันจะตาย
คือแน่นอนว่าเวลาตีไปเนี่ยยังไม่ได้ตายในทีเดียว
สรุปก็คือ
ใช่
ใช่ไหมเขา
เขาต้อง
ใช่
ก็ต้องดิ้นก่อน
หนี
ดิ้น
ดิ้นไปเรื่อยๆ
อืม
หนีหนีหนีวิ่ง
แล้วก็พาลากไปเรื่อย
อ่าใช่
โอ้
ๆกว่าคุณน้องแมวจะตายก็
ได้ที่เยอะมาก
ที่เยอะมากเลยทีเดียวนะฮะ
เป็นจังหวัดจังหวัดหนึ่งเลยทีเดียวประมาณนั้น
อันนี้เขาก็คือเป็นเป็นเรื่องเล่าเรื่องศรีธนญชัยแต่ว่า
ใช่แล้วครับ
อืม
เอาจริงๆแล้วเราก็อย่ามาพูดถึงความโหดร้ายนะเราพูดถึง
ถูกต้องถึงถึงที่มาของมัน
คำ เออที่มาของมันหนุกหนานหนุกหนานไป
นะครับ ซึ่งจริงๆในพอที่เราใช้กันจริงๆเนี่ย
จ้ะ
ค่ะ
ที่เท่าแมวดิ้นตายเนี่ยเราจะหมายถึงว่าที่เล็กมาก
ครับ
แคบแคบ
อ๋อเล็กเหลือเกิน
อ่าใช่แต่มันมาจากตรงนี้แหละมาจากความเข้าใจผิดของพระมหากษัตริย์ที่แบบว่าเฮ้ยที่เท่าแมวดิ้นตายเนี่ยมันต้องเล็ก
อืม
ก็เป็นความฉลาดแกมโกง
เออ
อ่า
เป็น
นั่น
ของศรีธ
ที่มาสนุก
น่ะสิ
นญชัย
สนุก
โอเคเฮ้ยมีสาระมากเลยอะที่เข้ามาเรื่องตาย
<laughs> นะ
จำไว้นะเก็บเก็บ
ภาษาไทยวันละคำ
อ่าโอเคโอเค
ไว้ด้วยเก็บความ ไว้ไปเล่าให้คนอื่นฟังต่อ
เออโอเค
ใช่ นะ
เฮ้ยไม่ธรรมดาเลยอ่ะผียายเมยยายเมยเนี่ย
เออ อันนี้อันแรก
ไอ้เมยไอ้เมย
คือยายยายเมย
ยายเมยเนี่ยไม่ธรรมดาเลยอ่ะ
ภาษาไทยกับยายเมย
เออยายเมยไม่ธรรมดาเลยอ่ะ
อ่ะโอเค
อ่ะ
อ่ะมาอันที่สองใช่
ต่อ
อันที่สองเนี่ยต้องเคยได้ยินแน่นอนดังมาก
ไหมอ่ะ อะไรอ่ะ
ชี้ขึ้นต้นว่าแมวไม่อยู่
เอ้ยแมวไม่อยู่
แมวไม่อยู่หมูล่าลง
หนู หนู
ไปเรียนภาษาไทยป
เอาไหม
.สี่ ใหม่
ต้อง
คุณครูตีให้ตายไปเลยอย่างเงี้ย
เอาไม่ใช่
ไม่
เออ
หมูต้องเป็น
ไหวละ
มัน
หน
หนู
หนู
ู
อ้าว
จริงๆต้องถ้าจะอ่านให้ถูกต้องแมวไม่อยู่หนูละเริง
หนูระเริง
หนู
ละละเริงนะเป็นคำเก่า
ระเริง เออละเริงโอเค
แต่ว่าความหมายเดียวกัน
นะครับเพราะว่าคำว่าละเริงเนี่ยมันเป็นคำเก่าของภาษาไทยมันแปลว่าเหลิงจนลืมตัว
ครับ
ค่ะ
อืม
ลำพองคึกคะนอง
นะ ครับ
แล้วก็นั่นแหละครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็เพี้ยนกันไปจนเป็นแมวไม่อยู่
เป็น
อ๋อ
หนูร่าเริง
ร่าเริง
อ่าจำเออละเริงเนี่ยคือลอลิงนะครับผมละเริงละเริงส่วนร่าเริงคือรอเรือ
นะครับ อ่า ร่าเริงเป็นรอเรือ
อ่าไม่รู้จะผิด
นะครับ
เขาเรียกว่าไงนะ
ใช่
เดี๋ยวเราไปใช้บ้าง
ผิดมาเปลี่ยนจากลอลิงเป็นรอเรือเนี่ย
ที่เราไปใช้จะเท่ไหมถ้าเราไปพูดแล้วเพื่อนต้อง
เออ
อยู่
ทักว่าเราพูดผิดแน่เลยจริงๆฉันถูก
ถูกต้อง <laughs>
อ่า
แล้วก็อธิบายกันไปยาวๆเลย
ใช่
แมวไม่อยู่หนู
และ
ละเริง
ละเริงนะครับ
เริง
เออ
ซึ่งก็ที่มาก็คือตรงๆนั่นแหละก็คือเขาจะมองว่าแต่ก่อนเนี่ยคือแมวเนี่ยเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของเมืองไทย
ครับ อืม
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมครับแล้วก็จะมองว่าแมวกับหนูแมวก็เป็นเหมือนผู้ใหญ่หนูเหมือนหนูอะหนูคน
อ่า
หนูอ่ะ
ไทยใช้แทนตัวเองว่าหนูใช่ไหม
เอ อ
เด็กๆใช้ใช้แทนตัวเองว่าหนู
เป็นผู้ใต้บังคับบัญชา
อีหนูได้ไหมอีหนูอีหนูก็เล็กเนาะ
ใช่ถูกต้อง ก็ใช้กรณีเปรียบเทียบว่า
ก็ร่าเริงได้เหมือนกัน
อ่า
เออ
เอ๊ะ
อีหนูก็เออเออร่าเริงดีโอเค
อีหนู <laughs> ก็เปรียบเทียบกับผู้ใหญ่กับผู้น้อยที่
เอ อ
อ่าเวลาผู้ใหญ่ไม่อยู่ผู้น้อยก็จะแบบว่าเอ้ย
ร่าเริง
เริงร่า
อิสระเต็มที่
เวลาโปรดิวเซอร์รายการเราไม่อยู่เราก็ทำไงเริง
นะครับ
เริง
ร่า
เรื่องราก
ล่า
แต่ไม่ได้รายการ
อ่า
เริงล่า
เราก็ไปไม่ได้อยู่ดี
ไม่ได้
<laughs> จริงๆมันมีคำต่อนะจริงๆคือสุภาษิตมันไม่ใช่ไม่ใช่แค่นี้
ค่ะ อ่ามีต่อ
อ๋อมีอีกเหรอ
จริงๆมันคือแมวไม่อยู่หนูละเริงแล้วก็แมวมาหลังคาเปิง
อืม
อุ้ย มาเป็นกลอนแล้ว
แมวมาหลังคาเปิงเฮ้
เอาแนวกลอน
<laughs> แต่มัน
ยแต่โอเค
ใช
ถ้าไปใช้เท่หนักกว่าเดิมอีก
่ เต็มเต็มต้องอย่างนี้
คือ ม
เวลาเราพู
อ่
าสม
ดจบ
า
มุติพอแมวมาปุ๊บเวลาแมวหนูก็จะหนีขึ้นหลังคาแมวตามขึ้นหลังคาหลังคาเปิงเลย
อ๋อคือวิ่ง วิ่งกันหลังคาพังเลย
คือคำว่าหลังคาเปิงเนี่ยเขาเปรียบเปรยกับว่า
ใช่ไหม
พออ่าพอแมวมาปุ๊บ
ครับ
ก็วิ่งอ่าใช้วิ่งกันต้องแบบข้าวของกระจัดกระเจิงแบบเก็บไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อวิ่งไล่กันไป อ๋อ เลยใช้คำว่า
อลหม่านหลังคาพัง
หลังคาเออหลังคาเปิงเหมือน
หลังคาเปิงไปเลย
เปิดเปิงอย่างนี้
คำว่า ใช่เหมือนคำว่าอลหม่าน
เออ
อื
อ่า
อืม
ใช่ไหมภาษาไทย
โห
เคยมีสาระว่า
อ่าแน่นอน
เฮ้ยตั้ง เราทำรายการ
ทำให้
คุณผู้ชม
เกี่ยวกับสัตว์
พิธีกร พิธีกรชายดูโง่เลย
ดูไหม
<laughs> ไม่จริงหรอก
ไม่เราไม่ดูโง่
<laughs> ดูเป็นประชาชนโง่ๆคนหนึ่งไปเลยนะครับไม่ไหวแล้ว
ไม่เราดูมีสาระมากขึ้นจากที่ปกติแล้วก็
เออจริงจริงจริง
ถูกต้อง
จริงด้วย
มีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้วสิ
<laughs> เรามีอยู่แล้วสาระความรู้เรื่องสัตว์เลี้ยงไง
โอเคขอบคุณคุณแม็กมากเลย
ดู
อ่
นะฮะ
มีมากขึ้น
า
ดูดี
อืม
ใช่
มากมีอันอื่นอีกไหม
มีอีกเกี่ยวกับแมวนี่มีเยอะเหมือนกัน <laughs> อ่ะอันต่อไปเนี่ยไม่รู้เคยได้ยินหรือเปล่าแต่ก็ค่อนข้างจะดังเหมือนกันชื่อว่าฝากปลายอะไรนะฝากเนื้อไว้กับเสือ
ประเทืองสมองผมหน่อย
อ่า
ฝากปลาย่างไว้กับแมว
เคยได้ยิน
อ๋
อ่ะเคยได้ยินไหม
แต่แต่ว่าอีพวกเขาไม่ได้ใช้กันบ่อยๆนะ
อ
ใช
สำนวนนี้ไม่ค่อย
เรา
่
ได้ยิน
ส่วนใหญ่เวลาพี่ได้ยินเนี่ยคือคำว่าเนื้อไว้กับเสือเนี่ยอาจจะหายไปอาจจะส่วนใหญ่จะ
อืม อืม
อ๋อไว้แต่
หลังๆจะใช้คำว่าฝากปลา
ตอนหลัง
ปลาย่าง
ย่างไว้กับแมวอะไรอย่างเงี้ย
ฝากปลาย่างไว้กับแมว
อ่า
อยู่ในรูปคงจะ
ฝากเนื้อไว้กับเสือ
คือยังไงคือยังไงครับความหมาย
เหลือหรอก
ที่มาเนี่ยมาจากอะไรนะวรรณคดีไทยอีกแล้ว
อีกแล้ว
อีกแล้วเหรอ
นะครับมาจากบทเสภาหลวงเรื่องขุนช้างขุนแผน
อ๋
อ๋อ
อ่าขุนช้างขุนแผน
อ
ฝากใครไว้กับใครล่ะเนี่ย
ใช่คือมีอยู่ตอนหนึ่งเนี่ยขุนแผนเนี่ยคือในเรื่องมันขุนช้างขุนแผนมันจะมีขุนช้าง
ค่ะ
ครับ
มีขุนแผนแล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งนางเอกของเราคือนางวันทอง
พิมพ์พิมพ์พิลาไลยเอ๊ะเขาชื่อเขามีชื่อแรกชื่อสอง
อ่านางวันทองนะ
นางวันทองก็ได้
โอ้โห
อ่าโอ้โหนี่ก็มีแอบมีความรู้นะ
เริ่มเริ่ม
โอ้
เนี่ย
เริ่มแอบมีสาระ
โห
แอบมีความรู้ภาษาไทย
เริ่มเหลือพี่จ๊อบคนเดียวละ
สังเกตว่าพิธีกรชายเงียบไว้ก่อนนะฮะ
<laughs>
กลัวผิดนะฮะ
อ่า
อ่ะต่อต่อ
อ่าซึ่งคือมีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยคือคุณแผน
ครับ
ค่ะ
เนี่ยก็ฝากทิ้งหรือฝากนางวันทองไว้กับขุนช้าง
อ๋
อืม
ซึ่งในบทเรื่องเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่าขุนช้างเนี่ยก็แอบชอบนางวันทองเหมือน
อ
ใช่
กัน
โอ้โ
แล้ว
อ่านะครับก็ก็เลยเป็นที่มาว่าเออเนี่ยมันก็เลยเป็นที่มาของสุภาษิตคือมันมีบทกวีบทหนึ่งนะต้องอ่านหน่อยว่า
ห อ่า
เอาเลยขอ
อ่าบทกวี
อ่ะคุณกระอึ้มก่อน
ขอเป็นเสียงแบบ
คำคำ
กระอึ้มก่อน
ต้องขับขับเสภาไป
ประพันธ์
เมื่อ
โอ้ยไม่
ด้วยไหม
คุณต้องขับ
เป็น
ต้องมีกรับมีอะไร
คุณต้องขับ
เออเออไม่ได้จริง
ขอธรรมดาขอธรรมดา
<laughs> จะฟังกันไม่รู้เรื่องเอา
ๆเออบอกว่า เนื้อตกถึงเสือหรือจะงด
อ่า
อร่อยรสค่อยกินเป็นผักสาทักษาทิ้งไว้ให้มันสองเวลา
เออ
อ่ะ
เจ้าแก้วตานี้จะเป็นประการใด
เออ เอิง
อ่า
เอ
เงย
ก็คือเหมือนกับว่าแบบเนี่ยคือคุณคุณแผลก็แบบเอ้ยพอไปฝากแล้วก็แบบเฮ้ยจะ
อ นั่น
อ่ะ
ดีเหรอ
แหละสิ
อ่ะ
เอ้ยไปฝากเออเพิ่งนึกนึกได้อะนึกได้
ลืมมันนึกขึ้นได้ โถพระคุณ
เออนะก็เป็นที่มา
ก็คือขุนช้างเนี่ยเป็นแมวเปรียบเหมือนก็เป็นแมวไหมแล้วปลาย่างก็คือ
นะ นะ
อ่า
นางวันทอง
ใช
ถูกต้อง
อื่
ก็คือเหมือนกับว่าฝากสิ่งของกับคนที่เขาอยากได้สิ่งของนั้นอยู่แล้ว
ม
นั่นน่ะส
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยิก็คือจะเราจะไว้ใจได้เหรอเหมือนฝากเนื้อไว้กับเสือเสือก็ชอบชอบกินเนื้ออยู่แล้ว
อืม อืม
ใช่
ฝากปลาย่างไว้กับแมวแมวก็ชอบกินปลาย่างอยู่แล้ว
อืม
ฝากคุณวันทองไว้กับขุนช้างขุนช้างก็ชอบคุณวันทองอยู่แล้ว
อืม ชอบกินบันทองอยู่แล้วฮะ ก็คุณบอก
อืมก็ไม่เหลือ
<laughs> อ่าหลงรักอยู่แล้ว
เออเราก็ติดติดมาเออหลงรักอยู่แล้วนะครับอ่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งสุภาษิตเฮ้ยไม่ธรรมดาเลยอ่ะไม่ไม่นึกเหมือนกันนะพอมานั่งนึกอีกทีหนึ่งเฮ้ย
เป็นที่มา
ใช่
แมวเนี่ยมีอยู่ในคำสุภาษิตของเราเยอะเหมือนกันนะ
เยอะ
เยอะเยอะเหมือนกันครับ
เนี่ย มีอีกหรือเปล่า
มีอีกอ๋อจริงๆจริงๆอย่างเงี้ยมันมีไอ้คำว่าฝากเนื้อไว้กับเสือฝากปลาย่างไว้กับแมวเนี่ยอันนี้มีบางที่เขาใช้
โอ้โห ครับ
มีต่ออีก
คำว่า ฝากอ้อยไว้กับช้างฝากปลาย่างไว้กับแมว
อ๋อ
อ๋
เออก็คล้องจองเหมือน
เออบาง
อก็ได้เหมือน
กัน
ที่
กันอ้อยไว้กับช้างก็ได้เหมือนกันนะฮะ
ใช่ พอช้างกับย่างมันจะคล้องจองมากขึ้นใช่ไหม
อ่า
อ่าเห็นไหมก็
ต้องยกความดีให้พี่แม็กซ์จริงๆ
ทำไมครับ
อืม
ไปสรรหาอะไรมาขุ
สรรหา
<laughs>
ดมาลึกมากชอบ
อะไรมาก็ไม่รู้
เออ
ชอบ
<laughs> ชอบชอบชอบ
คือคือดูดูแล้วสุภาษิตกับแมวเยอะอะไรเยอะ
เฮ้ยแล้วมันสนุกสนานเนี่ยบางทีเราพูดกันแต่เราไม่รู้
เออ
ไม่รู้ว่ามันมายังไง
ความหมายที่แท้จริงเออว่ามันมายังไงนะฮะ
ใช่ ใช่ครับจริงๆคือจริงภาษาไทยมันมีตำนานอยู่ทุกอย่างเลยนะ
โอเคเลย นั่นน่ะสิ
ขนาดแมวไทยเมื่อกี้ยังมีตำนาน
ลึกล้ำมาก
โอ
เลย
ย้อนกัน้ไปยุคไหนต่อยุคไหนก็ไม่รู้
โอ้สมุดใบอะไรนะใบใบ
เป็นไปได้
ใบข่อย
ใบข่อยเนี่ย
สมุดสมุดข่อย
จดหมายสมุดข่อยอืม
สมุดข่อย
สมุดข่อยคือสมุดบันทึกเรื่องราวในอดีต
แต่ถ้าใบข่อยอย่างเดียวเนี่ยน่ากลัว
น่ากลัว
อืมนะทำไมใบข่อยเขาไปทำอะไรครับ
ไว้ทำอะไรคะอันนี้เริ่มประวัติศาสตร์แล้วเราต้อง
<laughs> ไม่ประวัติศาสตร์ก็น่ากลัวเหมือนกันฟืบ
อิงมาทางนี้ อ๋อ
อ่า
เลยฟืบเลย
อ่า
โอเคมันศาสตร์
เออ เปลี่ยนเรื่องดีกว่า
อ่ะจบจบ
ไปดูคำภาษิตคำพังเพยคำถัดไปแล้วกันนะฮะ
โอเคครับคำถัดไปครับ
ดีเลย
อ่าคล้ายๆกันเขาบอกว่าหุงข้าวประชดหมา
ปิ้งปลาประชดแม
เออ
นั่นแหละ
โอ้โห
โอ้ ยรู้ด้วยอ่ะ
เฮ้ยนำไปสองแต้มแล้วอะ
แต่ไม่รู้ความหมายหรอก
เออ
เออหุงข้าวประชดหมาอ่ะ
หุงข้าวประชดหมาปิ้งปลาประชด
ประชด
มา
แมว
แมวโอ
ตัวใหญ่มาก
นะครับ
เค
ประชดแรงมาก
มันมีความหมายว่าทำการที่เราทำอะไรประชด
อืม
แดกดัน
เออ
เออประชดแดกดันกับ กับคนที่แบบ เขาแบบ
กินไม่ได้แน่
ใช่อะไรอ่ะ
เออ
คือกับคนที่เขาแบบเขาชอบเรื่องนั้นน่ะเออนึกออกไหม
อ๋อเออเออเออ
เออคือแบบเราแบบทำอะไรประชดเขาเดี๋ยวว่าไปทำในสิ่งที่เขาชอบ
อืม นั่นแหละสิมันจะยิ่งเจ็บเข้าไปใหญ่เลยป่ะ
เออสิ่งที่เขาชอบ มันใช่ครับเหมือนเรายกสมบัติให้เขามันก็เหมือนกับเรายกสมบัติให้เขาไป
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
ๆอ๋อ
เหมือนกับเขาเปรียบเทียบว่า
นี่ไงดูน้อง
ในรูปเขาสื่อได้ดีนะ
ดูจากในรูปสิ
<laughs> ดูแมวเลยแมว
คือ
แลบ
มอง
กินกินไม่หมด
ลิ้นแผลบแผลบแบบ
สามวันไม่รู้จะกินหมดหรือเปล่า
อยู่นะฮะ หน้าแมวสิคุณไม่ได้ตัดมาหน้าผม
ใช่ นะครับ
<laughs> ตัดมาหน้าผมเลยทีเดียวเชียว
คือเขาเปรียบเทียบว่าสุนัขเนี่ยหรือหมาเนี่ยเขาก็ชอบกินข้าว
อืม อ่า
ค่ะ
แล้วแมวก็ชอบกินปลาย่าง
นั่นน่ะสิ
แล้วคุณไปแบบไปหุงข้าวประชดมัน
เออจริง
หรือไปปิ้งปลาประชดมันเนี่ยมันก็ไม่รู้เรื่องหรอกมันก็เปลมใช่ไหม
เออสมมุติว่าถ้า
มันก็เปลม
ถ้าเราแบบว่าหั่นผักประชดแมวเออแมวอาจจะโกรธใช่
ครับ
ไม่กิน
ไหมโอ้ย
อ่า
หัดฉันฉันไม่ได้กินแต่นี่ดันปิ้งปลาประชดฉันอ่าแต่ฉันก็อร่อยสิแน่
<laughs> เออ ใช่นะครับ
เออโอเคแต่คำคำนี้อาจจะ
ก็
เราไม่ค่อยได้ใช้เนาะ
มันยาวมันใช้
อืม
ยาวไป
ไม่ทัน
ใช่ครับ
นิดนึงนะฮะ
<laughs> พูดไม่ทัน
หนึ่งครับ
อืม
มันมีบทบทคำประพันธ์ที่มาจากที่มาที่มาของไอ้นี่
ค่ะ
ที่มาของคำนี้เหรอโอเค
เหมือนกัน มันเป็นโครงสี่สุภาพมาถ้าเกิดผมยังจำภาษาไทยได้อยู่นะ
เอาอีกแล้ว จะเอิงเอยอ่ะมา
อ่ะเคาะเคาะ
<laughs> อ่าเขาบอกว่าประชดเดี๋ยวนะประชดหมายเรียกร้องเห็นใจอ่า
ไม่ถูก
จึงทุ่มเทกลับไปเฉกแซง
โอ
โอ้โ
อ่
้
ห
า เขารอรับเร็วไว ทุกสิ่งเสนอนา
อื
อ่า
ม
ก็เกิดก่อประโยชน์แกล้ง ต่างล้วนคือศูนย์
อืม
ตึงจบแล้วใช่ไหม
เออ เออ
<laughs> จบ
ตึง
เออ
แล้วเออเอิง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 เอย
เออ เออนะฮะ
เอ่ย
คราวหน้าไม่ได้แล้วถ้าคุณทำอย่างนี้บ่อยๆคุณต้องไปฝึกขับเสภามา
อ่าเป็นคำสี่สุภาพ เออไม่ฝึกเขาหน้าผม
ไม่งั้นไม่ให้ผ่าน
ต้องบอก costume เอาชุดลิเกมาเลยปะ
อ๋อต้อง
เออต้องชุดลิเกแล้วล่ะ
จะครบแล้วอีกนิดเดียว
จริงๆนี่คือเลือกสีที่ใกล้เคียงที่สุดแล้ว
เออจริงก็ได้อยู่นะฮะจริงจริง
<laughs> เลือกสีที่มันใกล้เคียงลิเกที่สุด
<laughs> แม่ สวัสดีพ่อกำนัน
สวัสดีละเอ้ยไม่ใช่ละ
<laughs> เออไม่ใช่แล้วนะฮะ
อ่าครับ
อ่ะต่ออืม
นี่แหละก็เป็น คำที่มาหุงข้าวประชดหมา
มีสั้นๆบ้างไหม
ปิ้งปลาประชดแมว
ปิ้งปลา
อยากได้แบบสั้นๆอืมไม่มีเลย
สั้นๆเหรอ สั้นๆมี
หนูต้องบัญญัติใหม่แล้วล่ะเอามีอีกเหรอ
อ่าดีจะได้
มี
โอ้โห
ไปใช้กับเขาทันพูดอ้าปากมาพูดทัน
อันนี้เลย อันนี้สั้นสุด
อ่ะคำนี้สั้นใช่ไหมโอเค
สั้นสุด ย้อมแมวขาย
เออสั้นจริง
โอ้ยตาย
สั้นไหม
ย้อมแมวขาย
สั้นไหม
โอ้ยตายตาย
อ่ะ
ชอบเลย
<laughs> ยังไม่ทันจะฟังจบอ้าวจบแล้ว
ได้ยินบ่อยนะคำเนี้ย
จบแล้วย้อมแมว
เออย้อมแมวเลยย้อมแมวเลย
ย้อมแมวนะย้อมแมวขายนี่ดูย้อมอย่างนี้เลยไหม
ย้อมแมว น่ารักอ่ะ
โอ้ยน่ารัก โอ้ยย้อมเป็นปิกาจูเลยลูกเอ้ย
ย้อมแมว
เออ
ปิกาจูปิกาจูรู้จักกันไหมเน
ขาย นะดูนะดูดูดู
่ น่ารักน่ารัก
อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ย้อมแมวขายอันนี้ก็คงเอาไปขายเหมือนกันน่ารัก
เออน่ารักดี
อืม
<laughs> โอเคโอเคเอามันมันมันความหมายว่ายังไง
อ่ะ อ่ะ คืออย่างนี้
ที่มาที่ไป
โอเค
ที่มาเหมือนกันนะครับเขาบอกว่าก็คือว่าในเรียกวัฒนธรรมไทยเนี่ย
ครับ
ค่ะ
เนี่ยคนไทยเนี่ยจะอยู่กับแมวมาตลอด
อ่ะ
แล้วพวกขุนนางหรือว่าพวกคนชนชั้นสูงที่ไม่ใช่พวกเราเนี่ย
อืม อืม ก็ก็ก็ใช่นะ
เราชนชั้นสูงใช่ไหม
สูงมากอ่ะสูงมาก
ก็ชั้นสูงเหมือนกัน
ตอนนี้สูงมากคือ stage ยกขึ้นมาสูงมาก
เออถูกต้องชั้นล่างเปียกหมดแล้วนะฮะ
นะครับชั้นชั้นหนึ่งจัดไม่ได้แล้ว
สามเมตร
ครับผม
โอเคชนชั้นสูงหรือว่าในพวกขุนนางในในในวัฒนธรรมของไทยในอดีตเนี่ยเขาชอบเลี้ยงแมวกัน
อ่ะครับ ครับ อืม
อ่ะ
อ่าแล้วแมวที่จะเอามาเลี้ยงเนี่ยมันก็ต้องมีแบบว่าเป็นแมวที่ถูกต้องตามชาติพันธุ์
อ๋อ อ๋อ
อ่ามาแบบว่าเป็นแมวที่มีแบบคือ
อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว
มีการผสมพันธุ์กันอย่างถูกต้องวิธีอะไรอย่างเงี้ย
เออเนี่ย อ่ะเขาอาจจะต้องมีลายอ่ะขาเป็นลายสีหนึ่งหูปากอะไรอย่างนี้ไง
อ่า คือแมวไทยก็มีอ่าสิบเจ็ดชนิดใช่ป่ะแนวนำโชค
สิบเจ็ดชนิดเลยทีเดียว
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันจะมีว่าชนิดนี้ต้องแบบนี้อย่างแมวโคราชก็ต้อง
อ๋อใช่ใช่ใช่
อ๋อ
แบบสีเดียวกันทั้ง
ต้องสีเดียวทั้ง
เป็นความ
ตัว
ตัวนะ
เชื่อ
อ่า
ครับ
อะไรอย่างงี้
แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าแมวเราเกิดไม่ตรงตามหลักขึ้นมาล่ะ
ถูกต้องแต่เราอยากขาย
แต่อยากขาย
อยากจะขายเหลือเกิน
อ่าอยากขาย
ตรงๆอย่างนี้เลย
ถูกต้องเขา
ความหมาย
ทำเยี่ยงไร
เขาก็เลยเอาแมวเนี่ยไปย้อม
ไปยอมโถพ่อ
ไปย้อมสีเอาขมิ้นทาบ้างเอาแบบ
เป็นสีสว่างอะไรอย่างงี้
อ๋อ
อะไรที่เป็นสีเนี่ยครับไปทาไปทาอะไรอย่างเงี้ยขมิ้นบ้างปูนบ้างนี่ครับ
อืม เออเนี่ย ปูนบ้าง
ย้อมให้มีสีสันตามนั้น
ให้มีสีตามนั้นถ้าเป็นสมัยก่อนก็จะใช้พวกขมิ้นปูนไป
ใช่
สมัยนี้
สมัยนี้นะครับผมก็จะเป็นติดขนตา
เออเอ๊ะ
<laughs> อายไลเนอร์เนี่ยเราอยู่ตรง
อ่า
อันนี้เขาเรียกไก่งามเพราะขน
นั้นนะฮะ อ๋อคนละคนละแล้วคนละแล้วไม่ใช่
คนงามเพราะแต่งไม่เกี่ยวกับแมวเลย
ใช่
นะฮะ
นะครับก็คือนี่แหละตรงๆเลยคือเอาแมวไปย้อมแล้วเอาไปขายขุนนาง
อืมเอาแมวไปย้อมซะ
อืม
อืมอันนี้โอเคอันนี้โอเค
นะครับขุนนางก็ช้ำกันไป
สั้นๆเลยย้อมแมวขาย
อันนี้ใช้บ่อย
ใช้บ่อยไหม
คำนี้คนคนไทยใช้กันบ่อย
อ๋อไม่ใช่พี่จ๊อบใช้บ่อยไม่ได้เอาอะไรไปหลอกขายใครเขา
เออ
ไม่ไม่หรอกไม่หรอกไม่หรอก
โอเคตกใจ
โอ้
ส่วนมาก
บอกใช้
นี่คน
ก็ใช้กับรถป่ะ
บ่อย
ฮะ
ย้อมรถใช่ไหมรถแบบ
รถมือสอง
รถมือสองอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ย้อมแมวขาย
อ๋อ
ใช้ย้อมแมวเหมือนกัน
ถ้าจะเอาย้อมจริงๆน่ะมันมีเยอะเหรอคุณ
ทุกอย่างย้อมได้
<laughs> เหรอ
ย้อมได้ทุกอย่างหมดแหละ
หมดสามารถมาก
ขึ้นอยู่กับว่าใครจะย้อมไหมเท่านั้นเองนะฮะแต่ว่าแน่นอนมันก็ไม่ดีนะทำอะไรไม่ดีไปก็เดี๋ยว
นี่เหรอ อืม ถูกต้อง
ค่ะ
กรรมเข้าตัวนะจ๊ะเอาเป็นว่าถ้าเรามีสิ่งไหนก็ทำอย่างนั้นนั่นแหละดีที่สุดแล้ว
อ๋อนี่ก็เป็นรายการธรรมะไปแล้ว
โอ้โห
ตอนแรกเป็นภาษาไทย
เฮ้ย
ผัดไทยนะ
ไม่ไม่จริงๆเราก็ต้องสอดแทรกสาระบ้าง
นี่รายการอะไร อ่ะ
จริงๆมันมีอีก
ใช่ไหม
เยี่ยมมาก
กรณีหนึ่ง
อีกกรณีหนึ่ง
กรณีของการประกวดนางสาวไทย
อ่ะ
เออเขาก็ใช้คำว่าย้อมแมวเหมือนกัน
อ๋อเหรอ ย้อมยังไงอ่ะ
ทำไมอ่ะเอาผู้ชายมาประกวด
เพราะ
สวยไม่จริงเหรอ
อ่าบางครั้งเนี่ยเขาบอกว่าผู้ผู้หญิงเนี่ย
ครับ
ก็สวยไม่ไม่อาจจะไม่สวยแต่ว่าพอมีการย้อมปุ๊บ
น่ะ
อ๋อ
กลายเป็นผู้หญิงกลายเป็นคนที่มีสีสันสวยสะดุดตา
อ๋อ
อ๋อ
อย่างน้องอีฟเนี่ยพอล้างหน้าเสร็จปุ๊บ
เนี่ยเห็นไหมพยายามจะโยงเข้ามา แล้วถอดหน้ากากออกปุ๊บ
ล้างหน้าเสร็จ
ถอดขนตา
เออ
เปลี่ยนชุดใส่เสื้อ
ออกปุ๊บ
เออ
ยืดกางเกงยีนธรรมดาปุ๊บ
ไม่ทักกันแล้วจำไม่ได้
แน่ดิ
สองคนนี้ไม่ทักอีฟแล้ว
ถอดวิกออกถอดวิกออก
ไม่ใช่
เอาวิก
ถอดวิกออกเดี๋ยวนี้
ค่ะ ขออีกสักอย่างที่เป็นของจริงบ้าง
<laughs> อันนี้ผมจริงล้อเล่นล้อเล่นนะ
อะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวจำไม่ได้
พิธีกรสาวของเราสวยจริงๆ
อ่า
เอ
ใช่ครับก็
อโอเคปะล่ะ
โอเคโอเคหายงอน
โอเคโอเคอ่ายี่สิบ
อ่านี่ก็ นะ
ยี่สิบให้ยี่ห้าเลย
ยี่สิบ
ยี่ห้า
โอ้ยยี่บ้าเลยพิเศษ
<laughs>
นี่มันก่อนไปกินข้าวร้านตรงนี้นะ
จ้ะ
เออน้องอีกก็ไปกินกับพวกเราใช่ไหม
ใช
เออใช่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 
่
ใช่ร้านตรงข้างหน้าเนี้ย
นะครับเป็นร้านที่ไฮโซมากเลย
นะเออ แม่แม่
ลักษณะจะเป็นเป็น
เป็นเพิง
คุณป้าคุยเก่งมาก
เพิง <laughs> ร้านไฮโซ
ชวนคุย
คุณป้าเขาชมว่าน้องอิฟสวยแต่ตอนนั้นคือยังแต่งหน้าอยู่ไง
อ๋อ เออ
ยังต้องทำรายการต่อก็เลย
เดี๋ยววันนี้ก็ยังแต่งหน้าอยู่นะจ๊ะ
อ่ะโอเคหมดแล้วหมดแล้วสุภาษิตมีแค่นี้
ครับเอาหมดแล้วยังหมดแล้วใช่ไหมเอามาให้ พอหอมปากหอมคอสำหรับแมวเหมียว
ใช่แล้ว
ใช่ไหมครับผมมีเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะฮะเราลองไปไล่ๆกันดูกันนะฮะว่าคำสุภาษิตคำพังเพยในประเทศไทยของเราเนี่ย
อืม
มีคำไหนที่เกี่ยวกับสัตว์บ้างเพราะว่ารายการของเราเนี่ยเกี่ยวกับสัตว์ไง
โอ้ เดี๋ยวจะ
ถูกต้อง
เอ้ยน้องหมาก็
ไปไล่เรียง
อ่
อาจจะมีน้
มาดีกว่า
า
องแมวก็มีและปลาก็มีช้างก็มี
ช้าง ลิง
ลิง
โอ้ยเยอะ
โอ้เต็มไปหมดเลย
เดี๋ยวหลังรวบรวมใหม่รวมมาใหม่
เดี๋ยวให้พี่แม็กไปรวบรวมไปหามา
เออเดี๋ยววันนี้รวมมา
ใช่
ไม่เป็นไรเพราะว่าอะไร
วันนี้ตีมแมว
ที่มาด้วย
ฮะ
วันนี้ตีมแมวไงเห็นเอาแมวโคราช
อ๋อวันนี้ตีแมว
เป็น
มา
ผมฟังไปเลยไหมคุณผู้ชม
แมว
เป็นไรครับ
วันนี้กินแมว
เอ้
เออ
ยน้ำท่วมมันหาอย่างอื่นกินยากขนาดนี้เลยเหรอ
มันก็นิดนึง
โอ้โหถ้ากินแมวไหม
อืม
ต้องกินแมวแล้วล่ะ
เหรอ
แมว
เออที่สังเกตน้ำท่วมที่แมวหายหมดเลยนะ
เฮ้ยยิ่ง ยิ่งอยู่ยิ่งน่ากลัวนะรายการเรา
เออนั่นน่ะดิ
เออน้ำท่วมปุ๊บแมวหายหมดเลย
คือไม่ไม่แต่ผมโดยสัญชาตญาณแมวเนี่ยเขาเป็นเป็นสัตว์ที่สามารถแบบเอาตัวรอดได้ปีนต้นไม้
ทำไมมีแต่หมาใช่ไหม อืม
ใช่
หนีเก่งไงครับ
แล้วเขาไปไหน
ไม่รู้
เขาก็ปีนหายไปไหนแล้วเราก็ไม่ทราบได้แต่ว่ามีน้องหมานี่แหละพอน้ำท่วมปุ๊บ
<laughs> น้องหมายังลุยอยู่
เอยอยู่กับที่เลยตัวสั่นๆรอให้เราไป
รอรอเจ้านายรอเจ้าของโอ้สารพัด
อืมเยอะแยะไปหมดนะครับเอาเป็นว่า
อ่ะเวลาหมดยัง
คือ หมดหรือยังอ่ะ
หมดยังครับเอาหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
เมาเพลิน
มัน
ลืมดูเวลา
มันมากเลยคุณมาทีใดนี่ผมคันปากทุกทีเลยเอาเป็นว่าวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วนะครับแต่ว่าก่อนจากกันไป
มาหลายรายการ
นี่
อ่าเสื้อ
โอ้
Rabbit ค่ะ
เสื้อ
นี่
จริงกางเกงเดลอน
กางเกง They Don't
เก่งเดี๋ยว
คลาย
Cry
นั่นคลายนะครับ
อ่าส่วนของ Eve Fish Original ค่ะแล้วก็
เสื้อน้องอีฟ ชุดอีฟ
อ้าว
ทั้งหมดอยู่ในสวนจตุจักรเหมือนเดิม
จตุจักร ครับผม
นะครับผมเอาเป็นว่าเป็นเลือกซื้อเลือกชมกันได้เลยนะฮะวันนี้รายการของเราหมดเวลาลงแล้วนะครับแต่ว่าสัปดาห์หน้ายังมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงแสนน่ารักของคุณนะครับกับรายการสัตว์
อ่ะ
เออ
เอ๋ย Oh my pet ลากันไปแล้วเออ
My โอ้นี้เขาทำได้ด้วยนะเขาทำได้
ทำได้
เขาได้เขาได้
ด้วยนะ
ทำได้ทำได้เริ่มเรียนรู้
เขาได้อยู่ละ วันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Sleep, little girl, 'cause when you wake, it's gonna be a different world. So close your eyes and say goodbye to.